กุ้งมันทะลักเยอะๆจ้า จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคนค่ะ นี่น่ากินไหมคะ มันเยิ้มๆจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะ อืม แซ่บมาก สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะมากินกุ้งแม่น้ำมันทะลักค่ะทุกคนค่ะน่ากินไหมคะคือจัดมาแบบจุกๆถึงสองกิโลกรัมกันเลยทีเดียวค่ะและที่เห็นมันเยิ้มๆแบบนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะก็คือไอเอามันกุ้งใส่แล้วก็ไปนึ่งค่ะหน้าตาเขาก็จะออกมาแบบสีสันสวยงามมันเยิ้มๆแบบนี้กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บซึ่งไอตำเองนะคะคือสูตรของไอเองค่ะรับรองว่าเด็ดจริงค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของผักสดต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นผักกาดแล้วก็แตงกวาลูกเล็กด้วยค่ะและมันกุ้งที่ไอเอามาใช้ทำกุ้งแม่น้ำมันทะลักในวันนี้ก็คือนี่เลยจ้า เป็นมันกุ้งของแบรนด์เชฟค่ะทุกคนค่ะและนอกจากมันกุ้งนะคะเขาก็ยังมีมันปูด้วยค่ะนี่เอาใจสำหรับคนที่ชอบกินมันปูมันกุ้งแบบจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะอันนี้ก็คือเป็นมันปูมันกุ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะและที่สำคัญนะคะก็คือเขาสามารถเก็บไว้ทานหลายวันได้โดยการแช่เย็นค่ะทุกคนค่ะเวลาจะกินก็คือเอามาเวฟค่ะเวฟแค่ไฟอ่อนๆแค่ สองถึงสาม นาทีก็สามารถทานได้แล้วค่ะและนอกจากที่จะเอามาทำเมนูเหมือนไอซ์นะคะก็สามารถเอามันกุ้งมันปูตัวนี้ไปทำน้ำพริกได้ด้วยค่ะก็คืออร่อยเหมือนกันค่ะหรือว่าจะเอามากินกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยเหมือนกันค่ะสำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์นะคะเดี๋ยวไอซ์จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะเขามีบริการส่งทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียวค่ะอยู่ทุกพื้นที่ไหนก็สามารถสั่งไปทานได้นะคะนี่เลยค่ะมันปูมันกุ้งของแบรนด์เชฟนะคะโอเคค่ะจะอร่อยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันได้เลยจ้า หืม อร่อย กินกับผักชี สำหรับตัวนี้ก็เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ ไซส์ประมาณสิบสองตัวกิโลหนึ่งค่ะ อืม ไอเอามันใส่ คือผ่าหลังนะคะแล้วก็เอามันใส่แล้วก็ไปนึ่งค่ะ เพิ่มความฟินค่ะปกติกุ้งแม่น้ำเขาก็จะมีมันอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนค่ะ แต่มันไม่จุกไม่ฟินพอค่ะ ต้องอาศัยแบบ มันปูมันกุ้งแบบสำเร็จด้วยค่ะนี่ เดี๋ยวไอซ์จะแกะให้ดูนะคะ มันกุ้งของแบรนด์เชฟค่ะทุกคนค่ะเป็น มันกุ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่ หื มีกลิ่นหอมค่ะ ทุกคนดู จิ้มลงไปค่ะ มันแบบเยิ้มๆจุกๆกันเลยค่ะ อืม อร่อยมาก ทุกคนอร่อยจริงๆ ลองไปซื้อมากินดูนะคะ อืม ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆนี่ คือเข้ากันมากบอกได้เลย อืม ดูความกุ้งค่ะ จิ้มมันกุ้ง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม ทุกคนอร่อย มันกุ้งของแบรนด์เชฟ อร่อย อร่อยมากด้วย ไม่รู้จะพูดยังไง อืม เนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม กินกับผัก ฟินมาก อืม มี feel เดียวกันกับได้กินมันกุ้งแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ให้ดูค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก นี่ อุ้ย ยิ่งเอาไปนึ่งยิ่งแบบ มีความเข้มข้น ยิ่งหอมยิ่งอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ขออนุญาตไม่กินหัวนะคะ มันแกะยากค่ะ กินแค่เนื้อแบบเน้นๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบจุกๆ จิ้มกับมันกุ้ง โอ้ย อืม มีเสียงไก่ขันด้วยค่ะทุกคนค่ะ น้องไก่มาให้กำลังใจค่ะ ทุกคนที่ดูก็อย่าลืมให้กำลังใจไอซ์ด้วยการ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปแบบแซ่บๆยั่วๆให้ทุกคนดูค่ะ อืม เสร็จจากกินมันกุ้งทะลัก ไอก็จะเอามันกุ้งตัวนี้ไปทำน้ำพริกกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ กินกับผัก คงจะอร่อยน่าดูเลยค่ะทุกคนค่ะ อืม กุ้งตัวหนึ่งมีมันนิดเดียวเอง กว่าจะได้เป็นกระปุกแบบเนี้ย คงใช้กุ้งหลายตัวเนาะทุกคนค่ะ อืม แซ่บ อร่อย อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บ เพราะว่าทำเองค่ะ ตรงที่ไอแกะเปลือกกุ้งใส่ด้านหลังก็จะมี ถาดรองอีกทีนึงนะคะทุกคนค่ะ อืม อร่อย มือเลอะค่ะ ไม่เป็นไรเนาะล้างได้ อย่าลืมไปซื้อมากินกันนะคะ นี่เลยค่ะ มันกุ้งของแบรนด์เชฟอร่อยจริงๆค่ะ นี่ค่ะมีมันปูด้วยค่ะ อร่อยบอกต่อเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์นะคะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย